สวัสดีค่ะเด็กๆ ธรรมะสวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูเดือนจะพาเด็กๆมาทำการทดลองวิทยาศาสตร์เรื่องแสงสีและการมองเห็น กิจกรรมก็คือ
โลกของ
สีสันและลวดลายพิศวงนะคะ ฟังชื่อแล้วน่าสนุกไหมคะเด็กๆน่าสนุกสืบเนื่องมาจากสัปดาห์ที่แล้วมีเพื่อนๆในห้องเรานะคะ ระบายสีภาพ เป็นสีเหลือง แล้วอยู่ๆเปลี่ยนใจ เอาสีน้ำเงินมาระบายทับ แล้วสี มันไม่ได้เป็นสีน้ำเงินอย่างที่เขาต้องการ มันเปลี่ยนเป็นสีอื่น เพื่อนเขาก็เลยแปลกใจแล้วก็มีความสงสัยว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น แล้วถ้าเอาสีอื่นมาระบายทับกันล่ะ มันจะเปลี่ยนแบบนี้ไหม วันนี้คุณครูก็เลยพาเด็กๆมาหาคำตอบนั้น เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าถ้าเราเอาสีอื่นๆมาระบายทับกันมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้าง อยากรู้ไหมคะ อยากรู้ แต่ครูเดือนจะพาเด็กๆลงไปสำรวจสิ่งรอบๆตัวของเด็กๆด้านล่างนะคะ รอบๆโรงเรียนของเรา โดยการใช้
แผ่นพลาสติกใสสี ในการสังเกตสิ่งต่างๆรอบตัวเด็ก สีจะเป็นอย่างไรนั้น
เด็กๆต้องไปพิสูจน์กันเอาเองโดยการสำรวจ สิ่งต่างๆรอบตัวเด็กๆด้วยตัวเอง อยากไปไหมคะ ใครอยากไปขอเสียงหน่อยเร็ว โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปกันเลย
ท้องฟ้าสีเหลือง โห เหมือนฝนตกเลยอะสวัสดีนะ ไม่มีสีน้ำเมื่อกี้เรา ส่องท้องฟ้าแล้วก็ในท้องฟ้ามันเหมือน สี เหมือนสีฟ้ามันเหมือนสีก้อนแม่ฝนตกเลยอะ
เด็กๆจ๋า เดี๋ยวเราจะไปแบ่งกลุ่มกันแล้วนั่งที่โต๊ะทำงานกัน โอเคไหมคะ โอเคค่ะ ก่อนที่เราจะทำกิจกรรมเดี๋ยวเรามารู้จักอุปกรณ์ในการทำกิจกรรมกันก่อนนะคะ อันดับแรกเลยแผ่นพลาสติกสีใส อันนี้คืออะไรคะ ใครทราบ ลูกบอล ลูกบอลมีสีต่างๆเยอะแยะเลยเดี๋ยวกระดาษ รูปภาพนะคะ ปากกา สีอะไรคะ สีเขียว แล้วก็จะมีดินสอสีอะไรคะ สีแดง แล้วก็ดินสอสี เขียว ดินสอสีเขียวหันหน้าเข้าหากลุ่มตัวเองเลยนะคะ กิจกรรมแรกให้เด็กๆนำพลาสติกสีแบบนี้นะคะ ส่องดูลูกบอลสีสีหยิบลูกบอลสีสีขึ้นมา สีแดงส่องสีน้ำเงินเป็นสีอะไรนะคะลูก เป็นสีม่วง น้องอลิสบอกว่าเอาสีแดงส่องสีน้ำเงินเป็นสีม่วง แล้วลองเอาสีเหลืองส่องสีแดงเป็นสีอะไรลูก สีอะไรคะ สีส้ม ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร โอเค เป็นสีอะไร เป็นสีอะไร สีดำอันนี้ คุณครูจะให้เด็กๆเอาแผ่นพลาสติกสีนะคะ ส่องรูปภาพวางแบบนี้อุ้ย สีเปลี่ยนไป อันนี้เป็นสีน้ำเงินอยู่ เป็นสีอะไรลูก สีดำเห็นไหม พอสีน้ำเงินเอาสีแดงลงไปดำปี๋เลยเห็นไหมเห็นไหมตอนนี้เป็นเสื้อ เปลี่ยนไปเลยเห็นไหม อันนี้ลองดูสิเลื่อนไปดูสิคะ เห็นไหมโอเคลองสีเขียวบ้างดูสิต่างกันไหม ต่างไหม ลองซ้อนกันดูก็ได้แล้วแต่ให้เด็กๆหยิบกระดาษสี วางที่กระดาษขาววางไป สีอะไร อันนี้เป็นสีอะไร สีม่วงอันนี้สีอะไรเขียวอันนี้เป็นสีอะไร ลองเปลี่ยนสีจ๋าลูก อันนี้เป็นสีอะไรสีม่วงอันนี้สีอะไร สีเขียวอันนี้ล่ะ ลองเปลี่ยนสีเขียวสิลองเปลี่ยนสีเขียวโอ้นี้ได้สีดำเด็กๆหยิบกระดาษสีขาวคนละหนึ่งแผ่นครูจะให้เด็กๆวาดภาพด้วยปากกาสีเขียวหรือดินสอสีสีเขียวจะวาดเป็นรูปอะไรก็ได้แต่ว่าวาดสีเขียวก่อนสีเขียวเสร็จแล้วให้เด็กๆเขียนสีแดงทับลงไปในเส้นแล้วเสร็จแล้วให้เด็กๆนำแผ่นพลาสติกสีแดงส่องดูว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงยังไง นะคะ ไปเห็นสีแดงไหมลูกไม่เห็นเห็นเป็นสีอะไรคะ สีดำ ที่วาดภาพนี้เพราะว่าหนูเอาสีอะไรทำอะไรคะ สีเขียวไปส่องกับอะไรลูก สีแดงแล้วหนูมองเห็นลูกบอลเป็นสีอะไรคะเนี่ย อันนี้ลูกบอลที่หนูมองเห็นใช่ไหมคะ เพื่อนบอกว่าเพื่อนเอาสีแดงเหรอคะ สีแดงไปส่องกับลูกบอลสีเขียวใช่ไหมคะแล้วเพื่อนมองเห็นลูกบอลเป็นสีดำมีใครมองเห็นเหมือนเพื่อนไหมคะลูกมีใครมองเห็นเหมือนเพื่อนยกมือ ที่เป็นแบบนั้นเพราะว่าสีเขียวกับสีแดงเมื่อผสมกันแล้วจะเป็นสีอะไรคะลูกสีดำ
จากการทดลองสรุปได้ว่า เมื่อเราใช้วัสดุกรองสี เช่น แผ่นพลาสติกสี วัสดุเหล่านั้นจะดูดกลืนแสงส่วนหนึ่งที่สะท้อนออกมาจากวัตถุไว้ และปล่อยแสงส่วนอื่นออกมา ดังนั้นเราจึงมองเห็นสีของวัตถุต่างๆเปลี่ยนไป เช่น เมื่อมองสีน้ำเงินผ่านแผ่นพลาสติกสีเหลือง เราจะเห็นเป็นสีเขียว ถ้าวัตถุสะท้อนเฉพาะแสงสีเขียวออกมา ในขณะที่เรามองวัตถุนี้ผ่านแผ่นพลาสติกสีแดง แสงสีเขียวจะถูกดูดกลืนไว้ ทำให้ไม่มีแสงสะท้อนจากวัตถุมาเข้าตาเรา จึงเห็นวัตถุเป็นสีดำ ซึ่งก็คือไม่มีสีนั่นเอง
เจอกันใหม่ในกิจกรรมต่อไปสำหรับวันนี้ค่ะ